พระพุทธเจ้าเพิ่นจั่งว่าเป็นเลี้ยงกายนี่ เพราะพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ทรงสรรเสริญนะครับ บ่รับประกันนะ ถึงแม้ว่าจะสถาปนาพ่อแม่เป็นมหากษัตริย์ เป็นราชินี มีเงินมีทอง มีสมบัติแก้วเจ็ดประการ พระพุทธองค์เพิ่นยังบ่รับประกันตัวนี้ว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณเด้ เอาพ่อมานั่งบ่าซ้าย แม่มานั่งบ่า พ่อมานั่งบ่าขวา แม่มานั่งบ่าซ้าย ให้กินให้นอนอยู่บ่าซ้ายบ่าขวานี่ตลอดอายุของเพิ่น ขี้เยี่ยวเมี้ยน เช็ดตนเช็ดโต อาบน้ำ ดูแลอย่างดี อาหารชั้นเลิศ ตลอดอายุเพิ่นก็ เพิ่นยังบ่รับอีกว่าเป็นการตอบแทนพ่อแม่ เลี้ยงกายนี่เด้ ลางคนนี่ โอ้ย ส่งเงินให้พ่อแม่เดือน 500 ว่าได้ตอบแทนบุญคุณเพิ่น บางคนขอ ขอจนตาย นี่ก็ไปขอเงินพ่อใหญ่เด้ พ่อใหญ่บ่มีเงินให้ อาจจะไปเสพยา มาคิดพ้อเจ้าของเมื่อวาน เคยเฮ็ดผิด ขอเงินบ่ได้ดังใจนี่ จับวีใส่หน้าแม่ก็เคย เตะเงินใส่เพิ่นก็เคย เพิ่นเอาวางไว้ มันเห็นภาพเลยมื้อวาน เพิ่นไปขอเงินแล้วบ่ได้ คุณน้องคนสุดท้อง เล่าในเหตุการณ์เนี่ย พ่อใหญ่นี่มันบ่ให้เงินแล้วก็จะมักจ่มนำน่ะ ก็ตามประสาผู้เฒ่า 85 ปีน่ะ ก็คืออารมณ์โมโหที่แล้วถือเพิ่นจ่มเพิ่นหยังก็จะคลุ้มคลั่ง เอาเงินเอาทองให้มันก็บ่ได้ว่าตอบแทนบุญคุณเพิ่นเพราะหยัง แม่นหน้าบ้านเฮาจะจอด เอารถโรลส์รอยซ์มาจอด เอารถ BM เอารถเบนซ์ รถซีตอง รถออดี้ โตโยต้า อีซูซุ มิตซู เต็มเรียงอยู่คือเต็นท์รถนี่ ถ้าลูกค้ายา ลูกติดยาเสพติด ลูกติดคุกติดตาราง พ่อแม่น่ะนอนอยู่เฮือนเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็นอนบ่หลับดอก ถ้ารู้ว่าลูกบ่แม่นคนดีนี่ พ่อแม่เพิ่นนอนบ่หลับ แม่นตายก็ตาบ่หลับ แม่นจะมีเงินมีทองหลายปานใด มันก็บ่ได้สร้างความสุขให้ใจของพ่อใจของแม่เด้ แต่การเฮาได้มาบวชนี่ ตัวนี้มันบ่ได้เลี้ยงกาย แต่เลี้ยงใจ ผมนี่ไปอยู่นำหลวงพ่อ หลวงพ่อลาวได้เลี้ยงทั้งกายเลี้ยงทั้งใจ เอาแม่มาอยู่นำ อาบน้ำให้ ป้อนข้าว เช็ดตนเช็ดโต ทาแป้ง แต่งโตให้ เห็นยามใดน้ำตามันไหลออก เพิ่นได้เลี้ยงทั้งกาย ตัวสำคัญอีหลีคือเลี้ยงทั้งใจ เฮาได้บวชนี่แม่นเฮาบ่ได้เฮ็ดหยัง พ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้เป็นห่วงเด้อครับ เพิ่นกินข้าวแซ่บนอนหลับเด้ เฮาบวชอยู่นี่แหละ บางครั้งอาจจะขอเงินเพิ่นก็ให้โดยมีความสุขอะ ที่เว้าคำนี้แต่ก่อนผมจะเอาเงินนำพ่อนำแม่เป็นฆราวาสต้องขอ ขอก็บ่ได้ดังใจซ้ำเด้ แต่เมื่อบวชมาแล้วนี่ บวชใหม่ๆ ซ้ำตอนนั้น บ่ทันได้ดีหยังนะ บ่แม่นดีย้อนกบโปงผม ห่มผ้าหยังเด้ พ่อแม่ถามว่ามีเงินใช้อยู่บ่ล่ะ เพิ่นเป็นห่วงล่ะ แล้วก็บอกเรื่องเงินนี่บ่ขาดเลยทีนี้ อยากเฮ็ดหยังเพิ่นก็หาให้ อยากสร้างนั่นสร้างนี่ อยากไปไสเพิ่นก็ใส่มือให้เลย บ่ถามพร้อม เพิ่นก็คงจะกินข้าวแซ่บนอนหลับ แม่นลูกมีบาตรหน่วยเดียว มีกลดหนึ่งหลัง เพิ่นก็มีความสุขเด้ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับลูกบ่ดี แม่นหาเงินหาทองให้ สมมุตินะ ผู้ที่ยังประกอบอาชีพผิด ขายยาบ้า ยาอี ยา